สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้นะครับผมทำตามสัญญาในคลิปก่อนนี้ว่าผมจะพาเพื่อนมาทำเรื่องของการแจ้งเตือน LINE Notify นะครับ เพียงแค่ click link เท่านั้นเอง จากที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็คือลิงก์1อันนะ และเราจะคลิกที่ลิงก์ปุ๊บแล้วให้ Notify แจ้งเตือนเลย ดูตัวอย่างนะครับ คลิกเข้าไปปึ้ง เนี่ยฮะ Notify แจ้งเตือนแล้วเข้ามาดูเห็นไหมครับ ได้ทั้งข้อความและรูปภาพด้วย ส่วนวิธีการทำนั้นทำยังไงแล้วเอาไปประยุกต์อะไรได้บ้างนะ เพื่อนๆลองไปดูในคลิปของเราได้เลย
เริ่มต้นก่อนเลยก็คือเราก็เข้ามาที่ตัว Google Drive ก่อน จากนั้นเราก็มาเลือกที่คำว่าใหม่เนี่ยนะนี่คลิกเลยคำว่าใหม่เสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับที่เขียนคำว่าเพิ่มเติมนะ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยที่เขียนว่าสคริปต์ของ Google App นั่นเอง คลิกไปเลย พอคลิกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพากลับไปเวอร์ชันใหม่แล้วกันของผมมันยังเป็นหน้าตาเวอร์ชันเก่าอยู่เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆเปิดมาจะได้รู้เนาะอันนี้ผมขอตั้งชื่อโครงการไว้ก่อนนะผมจะทำว่าเป็น Line Notify แบบที่เป็น e parameter นะ parameter นั่นแหละอ่ะ parameter มาตกลงปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะพาทำแบบง่ายๆเลยแล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่าโอ้โหการทำแบบนี้เนี่ยมันประยุกต์ใช้อะไรได้เยอะจริงๆอ่ะโอเคเราเซฟได้แล้วนะกลับมาที่หน้าเห็นไหมฮะตอนนี้ก็จะเป็นหน้าโค้ดเนาะเดี๋ยวผมจะพาทำแบบเร็วๆเลยนะคิดว่าเราก็ลบเคลียร์ทุกอย่างทิ้งออกไปเพราะว่าการเกิดพารามิเตอร์ได้นะนี่ขออนุญาตอธิบายก่อนแล้วกันนะจะได้ให้เพื่อนเข้าใจส่วนใครเข้าใจอยู่แล้วนะก็ลองดูนะว่าผมพูดผิดพูดถูกนะการรับค่าพารามิเตอร์ได้นี่คือเราจะต้องเอาตัวสคริปต์เนี่ยแหละไป deploy ขึ้นมาเพื่อให้ได้ลิงก์ก่อนเพื่อให้ได้ลิงก์ที่มันเป็นแบบเหมือนชื่อโดเมนของลิงก์ตัวหนึ่งจากนั้นมันจะมีการเชื่อมพารามิเตอร์เนี่ยแหละคือการเชื่อมคือต่อขยายให้ชื่อลิงก์ของเรานี่ยาวขึ้นแล้วการที่เราจะเอาชื่อนั้นยาวขึ้นได้เราจะต้องใช้ฟังก์ชันที่เป็นชื่อบังคับของเขานะครับนั่นก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า doGet เราก็พิมพ์ไปเลยฟังก์ชันนี่ doGet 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 ก็เสร็จแล้วก็ใส่ตัววงเล็บนะวงเล็บมันก็คือการทำฟังก์ชันนะแล้วเราก็ใส่ e เข้าไป e เนี่ยก็มาจาก event เนี่ยแหละ event คือการกระทำจากเราขึ้นมาคราวนี้พอเสร็จแล้วเราใช้เขียนชื่อฟังก์ชันนี้ขึ้นมาได้แล้วคราวนี้เนี่ยในวงเล็บปีกกามันก็คือการกระทำของเราแล้วนะว่าเราอยากจะเขียนฟังก์ชันนี้ให้มันทำงานยังไงคราวนี้เราก็มาลองเริ่มกันผมเขียนตัวแปรไว้ตัวหนึ่ง ตัวแปรชื่อ param อ่ะ param ย่อมาจาก parameter นั่นแหละ เท่ากับe ก็คือ event เราอะนะ ที่เราจะใช้นะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปเลยนี่ parameter parameter นะ อ่ะให้มันสวยหน่อยก็คือปิด 1 ชุด ชุดที่ 2 คราวนี้ผมก็จะเขียนตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วผมจะรับค่าจาก message เพราะว่า notify นะเราจะใช้อะไรเราก็จะได้ค่า message จาก notify ที่เราจะเอามาใช้นะ จากนั้นเราก็เอาตัวแปรที่เราสร้างมาเมื่อกี้ก็คือตัว param เนี่ยมันขึ้นมาเนาะมาเรียกอะไรมาเราก็มาเรียก สมมติว่าผมสร้าง keyword ไว้สักตัวหนึ่งคือ keyword ที่รับค่านะก็ใช้เป็น message ไปแค่นี้ จากนั้นเสร็จแล้วพอได้รับค่านะครับ อันนี้ผมขอพาทำแบบง่ายๆนะ เอาไปประยุกต์เองนะ ต่อไป เราได้ค่า message แหละ คราวนี้เราต้องได้ค่าอะไรบ้าง คราวนี้รูปภาพ เพราะว่า notify เนี่ยมันรองรับตัวที่เป็นข้อความนะ แล้วก็รูปภาพส่วนใหญ่นะใช้กันใช่ไหม คราวนี้ผมก็เลยเอาตัวแปรที่เราเขียนตัว param ไว้เนี่ยแหละ ใส่ คราวนี้เราจะใส่เป็นเวลาที่เราจะต่อชื่อให้ยาวเราก็ใส่ keyword ของเราขึ้นมาก่อนก็คือฝั่ง key เนี่ยแหละ key คือสิ่งที่จะรับค่าออกมา คราวนี้ถัดมาเราได้ทั้งตัวที่เป็นพารามิเตอร์ ได้ message ได้ข้อความ คราวนี้เรามาลองสร้างอีกหนึ่งตัวครับ ปึ้งนี่ตัวแปรถัดมาคือโทเค็นโทเค็นของเราเนี่ยคาไว้ก่อน เราไม่รู้หรอกว่าโทเค็นของเราเนี่ยใช้โทเค็นอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปออกโทเค็นกันจากนั้นเราก็มาเริ่มเขียนตัวที่เป็น notify กันเถอะนะ อันนี้ผมจะไม่เขียนเป็นฟังก์ชันแยกแล้วกันนะ เพราะว่ามันแค่ไม่กี่บรรทัดก็เลยไม่อยากเขียนฟังก์ชันแยก เรามาเรียกการทำงานมาเลยดีกว่า โดยการใช้ URL fetch app นี่ตัวนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราไปทำอะไรก็คือ fetch ก็คือการไปดึง API จากภายนอกออกมาใช้นั่นเอง notify link มันคืออะไร อย่างที่บอกผมเป็นคนไม่เคยจำได้เท่าไหร่นะ ขออนุญาตเข้าไปที่ notify แล้วกันนะ โชะเชะนี่ ก็เข้ามาที่ notify เลย เข้าสู่ระบบปึ๊บ login notify เข้ามา จากนั้นนะครับ เราก็เลือกหน้าของฉันเลย นี่ เดี๋ยวผมค่อยออกโทเค็นนะ ผมขอไปเอาโค้ดก่อนปั๊บเราก็ลงมาที่คู่มือเลยนี่ Line API ของ Notify API นะ เราก็มาดูลิงก์ที่เป็น Notify API อยู่ที่ใดลองไปดู มันจะต้องมีคำที่เขียนว่าNotify ผมเจอได้แค่นี้แหละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราเลื่อนมาก่อน เลื่อนมาก่อน เลื่อนมาก่อน อันนี้เป็น status อันนี้ก็เป็นแบบเอาออก แล้วมันก็หมดแล้วผมเลยนะถ้างั้นเดี๋ยวหาก่อน ปึ๊บเข้าไป จะเจอไหมจะเจอไหมอ่ะนี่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  อันนี้แหละนี่คือ API ของเขานะ method ของเขาคือ post นะจำไว้แค่นี้แหละป่ะเรามาเขียนโค้ดต่อ ก็วาง API ลงไปเลยโชว์นี่พอเราวาง API ลงไปได้แล้วนะมันยังไม่จบการทำงานเพียงเท่านี้ เราก็คอมมาไปอุ้ยต้องไปคอมมาข้างหลังนะ ปึ๊บนี่จากนั้นเราเปิดการทำงานปีกาแรกก่อนชุบนี่เราก็เคาะเคาะเคาะมาหน่อย พอเคาะเคาะมาแล้วไม่ต้องบอกอะไรแล้ว ปึ๊บเราพอเราเคาะอย่างนี้มาได้แล้วเสร็จปุ๊บเราต้องการอะไรครับก็คือการที่เราจะเอา API เข้ามาเราจะต้องรู้องค์ประกอบทั้งหมดก่อนอ่ะองค์ประกอบทั้งหมดเขาคืออะไร method ของเขาคือ post สิ่งที่เขาต้องการนะครับอะไรที่เขา request เนี่ยก็คือพวกนี้แหละไอ้ก้อนๆพวกนี้เราจะต้องเอาก้อนพวกนี้มาให้ครบเลย อ่ะเราก็สร้างอะไรเราก็สร้าง header ก่อนเลย อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการผมก็แนวสายขี้เกียจพิมพ์นะครับขออนุญาต เอาไปวางเลยนี่ ปังก็อ่ะ วาง Ctrl V นี่พอเราวาง head นะครับใน head เนี่ย เขามีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ค่อยมา วางกันครับนี่เราก็ใส่ตัวปีกาไว้ ขอสักทีเพื่อให้ดูแบบสวยงาม จากนั้นเราไปดูว่า head เขาต้องการอะไรนะฮะ head เมื่อกี้ ชวบนะ head เขาเนี่ยที่เราดูแล้วนะเราจะเอา ตัวโทเค็นนี่ head เนี่ยเขามีก็เราก็ใส่ authorization copy ไป ปั๊บกลับมา แล้วก็นี่ใส่ ตรงนี้ลงไปครับปุ๊บตามด้วย colon แล้วค่อยใส่ว่าโทเค็นคืออะไร จุดตายครับจุดตายสำหรับมือใหม่ที่เวลาเรามาเขียนโค้ดแล้วเราไม่เข้าใจนะคำนี้ เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจตั้งแต่แรกนะใครที่มาเรียนจะรู้เลยครับว่ามันคืออะไรนะในสิ่งที่ ผมพูดถึง แล้วพลาดกันเยอะอ่ะอันนี้ผมใส่ไปก่อน เมื่อกี้ผม copy แหละปึ้งวางก็คือตัวโทเค็นนี่แหละที่เราจะเอามาใส่นะ อ่ะบวกอะไรก็คือบวกโทเค็นที่เราจะไปออกโทเค็นแหละแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าโทเค็นของเราคือ คำไหน เอามาวางก่อน นะพอเราได้โทเค็นก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปออก โทเค็นกันทีหลังนะ เมื่อไหร่ที่มันยังไม่จบนะมันยังไม่จบตอนเนี่ย มันจะต้องแบบคั่น ด้วย ตัวคอมมาเสมอ ประมาณนั้นนะ อ่ะ จากนั้น เราก็มา ต่อครับสิ่งที่เขาต้องการอะไรต่อก็คือไปดูชวบ เขาต้องการอะไรเขาต้องการ method เราก็ copy method มาเลย ปึ๊บกลับมาวาง นี่อยู่ในนี้ method นะครับ ก็คือค่า key นี่แหละ ใส่ colon ไป แล้วค่าข้างหลังมันคือค่า value ปึ้ง ค่า value คืออะไร เมื่อกี้เราจำได้แล้วใช่ไหมเราบอกว่าเป็น post เราก็ใส่ post ลงไป มันยังไม่จบเงื่อนไขอ่ะคอมมาอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาพ่นสิ่งที่เราจะให้มันออกมาครับ พ่นออกมาเนี่ย อะไรที่เขาต้องการออกมาก็คือค่าพวกนี้แหละ ก็คือทั้งค่า message ค่ารูปต่างๆ ที่เราอยากจะได้ออกมาอ่ะคราวนี้เรามาทดสอบในการที่จะพ่นออกมาก่อนนะครับ พ่นออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเวลาเขียนโค้ดเนาะอะไรที่มันจะพ่นออกมาก็คือ payload พอ payload เสร็จปุ๊บได้ค่า key และค่า key เสร็จปุ๊บก็เคาะมาเปิดวงเล็บคือการกระทำอยู่ข้างในนะมันจะมีแบบมันยังไม่จบแค่นั้นก็คือสิ่งที่เป็น object ในเขาเรียกข้อมูลที่เราจะออกมานะในรูปแบบของ JSON นั่นเองก็คือเนี่ยตัวนี้แหละ แล้วเขาต้องการอะไรบ้าง ก็คือสิ่งแรกเราจะให้มันส่งอะไรส่งข้อความ เราก็ปี้ชุดข้อความมาแล้ววางพอวางนะ ได้ค่า key นะอย่าลืม จะใส่ฟันหนูก็ได้นะผมใส่ขีดเดียวแล้วกันผมก็ขี้เกียจไงมันมีคำอธิบายนะ เดี๋ยวนี้จะใช้ฟันหนูหรือใช้แบบอันเดียวก็ได้ แล้วแต่เราอ่ะค่า message ที่เราจะได้รับมาจากไหน ก็มาจากตรงนี้นี่ก็คือตัวแปรนี้แหละ เราก็เอามาวางโชว์นี่พอได้ค่า message เสร็จปุ๊บ เราต้องการอะไร เราต้องการต่อนะ เราต้องการให้มีรูปภาพด้วย เราอยากได้รูปภาพ แล้วก็ไปเอาเงื่อนไขของรูปภาพมา นี่ image thumbnail ปุ้งเข้าไป อันนี้คือภาพแบบที่เป็นเล็กๆก่อน ก่อนที่คนจะคลิก ก่อนที่คนจะคลิกแล้วก็ใส่เข้ามา ได้ค่า key แล้วค่า value มันมาจากไหนล่ะ ก็มาจากที่เราสร้างตัวแปร pic ไว้ เอาค่าตัวแปร pic มาวางต่อ ปึ๊บ จบไหมยังไม่จบ เพราะว่าเรายังได้แค่รูปภาพที่เป็นแบบรูปเล็ก ถ้าคนคลิกขึ้นมาจะต้องได้รูปใหญ่ดังนั้นเราก็ไปเอารูปใหญ่ขึ้นมานะครับ รูปใหญ่ก็คือ image full size นั่นเอง กลับเข้ามาแล้ววางเราได้ค่า key แล้ว ต่อไปเราจะต้องได้ค่า value นะครับ ว่า value ภาพ มันก็คือลิงก์เดียวกันนั่นแหละลิงก์รูปเนี่ยก็คือใช้แบบเดียวกันเลย พอเราได้ทั้งรูปแบบแล้วนะครับ ปึ้งในเรื่องของ payload ในการที่มันจะพ่นข้อความออกไปแล้ว คราวนี้เรามาดูต่อว่าเราจะเอาอะไรออกไปอีก ก็คือ เท่านี้ไหม ก็น่าจะเท่านี้แหละเนาะ ดูแล้วน่าจะใช่ข้อความเดี๋ยวลองไล่ก่อนนะ ก็คือเราจะทำลิงก์แล้วเราก็จะได้รับค่าที่จะเป็นการกระทำจากการต่อลิงก์ของลิงก์ main หลักของมันโดยเชื่อมคำว่า msg แล้วก็คำว่า pic จากนั้นเราก็จะไปเอาโทเค็นมาใส่ ดังนั้นวิธีการออกโทเค็นก็กลับมาที่ notify เหมือนเดิมปึ๊บเลือกขึ้นมา ปึ๊บ อ่ะหน้าของชั้นนี่เลย เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยฟวไปออกโทเค็นกันก็เลือกออกโทเค็นจากนั้นเราก็ใส่ คำขึ้นมา ชื่ออะไรดีนะ ชื่อว่าลอง test เป็น e parameter แล้วกันนะ e param แล้วผมจะส่งเข้าไปในกลุ่ม โชกลุ่มนี้ ออกโทเค็นนี่พอเราออกโทเค็นเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ค่าโทเค็นขึ้นมาแล้ว แล้วก็เอาค่าโทเค็นนี่แหละไปใส่ในชุดของมัน เข้าไปในใส่ตรงนี้ นี่พอใส่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ มาลองกันดีกว่าว่ามันจะไปได้ไหมนะจากนั้นเราก็ทำการเซฟ นี่พอเซฟไฟล์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บถ้ามันผิดก็เดี๋ยวรู้กัน คราวนี้เราก็มาเลือกที่ขวามือนะที่เขียนว่าการทำให้ใช้ได้นี่ แล้วก็มาเลือกที่2การจัดการทำให้ใช้ได้ปึ๊บเข้ามา เราก็มาเลือก สร้างการใช้งาน เรามาดูว่าทำเป็นแบบไหนเราก็เลือกมาเลยว่าเราจะทำเป็นเว็บแอป นี่ แล้วเราก็ดูเวอร์ชันอันนี้คือเวอร์ชันใหม่ถูกแล้ว เรามาเลือกที่เป็นทุกคนนะข้างล่างนี้สิทธิ์เข้าถึงเลือกเป็นทุกคนเลย แค่นี้เองนะไม่ได้มีอะไรแล้วจากนั้น ทำการใช้งานปึ้ง สิทธิ์เข้าถึงครับก็คือครั้งแรกนะมันจะเป็นการขอสิทธิ์เข้าถึงว่า เราจะมาใช้งานตรงนี้ จากนั้นเลือกขั้นสูงแล้วก็มาเลือกที่คำว่าไม่ปลอดภัย จากนั้นมันก็จะมาเด้งหน้านี้กดอนุญาตไปเลย พออนุญาตเสร็จปุ๊บรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันจะได้ลิงก์ออกมาเป็นลิงก์หน้าเว็บนั่นเองนะ นี่ข้างล่างนะที่เขียนว่า web app เอาตรงนี้นะคัดลอกนี้ ขึ้นมาคัดลอกแค่นี้แหละ เสร็จสิ้น จากนั้นเรา เล่นพารามิเตอร์ใช่ไหมเวลาประกอบร่างเราจะประกอบร่างยังไงเราก็ไป เปิดตัวโน้ตขึ้นมา เดี๋ยวเราประกอบร่างให้ดูก่อน วางลิงก์ที่เราได้มาเมื่อกี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเวลาต่อพารามิเตอร์ ต่อให้ลิงก์มันยาวขึ้นเนี่ยเสมอนะครับก็คือเราต้องใส่อะไรเอ่ยเพื่อเชื่อม พอเชื่อมเสร็จปุ๊บเราจะต้องเอาค่า key ค่า key มาจากไหนก็คือมาจากที่เราสร้างพารามิเตอร์นั่นเอง keyword แรกของเราก็คือ คำนี้ msg เราก็มาต่อเลยมาต่อลิงก์ msg อันนี้คือค่า key นะครับเสร็จแล้วเท่ากับ คราวนี้เท่ากับก็คือข้อความชุดข้อความที่เราอยากจะให้มันพิมพ์ออกมาสมมติว่าผมใช้ชุดข้อความว่าผมพิมพ์ว่า เป็นชื่อผมแล้วกันจากนั้นเรามีพารามิเตอร์ ตัวที่2ก็คือคำว่า pic แล้วก็ and เลยครับถ้าเมื่อไหร่ที่เรามี ตัวเชื่อมตัวใหม่ขึ้นมาเราใส่ and เข้าไปเสร็จปุ๊บเราพิมพ์เลยคำว่า pic เพราะว่ามันมาจากคำนี้นี่ เพราะว่าเราใช้ตัวพารามิเตอร์ตัวที่ 2 เพื่อเชื่อม ต่อกับชุดของลิงก์มันก็ใส่เข้าไปเท่ากับคราวนี้เท่ากับอะไรล่ะเราก็ไปหารูปภาพมาเลยเราอยากจะได้รูปภาพอะไร ก็ไปเอาลิงก์รูปภาพมาใช้งานสมมุติว่าผมจะเอาลิงก์รูปนี้ขึ้นมา ลิงก์ที่เป็น LINE OA ผมนะเป็นรูปภาพ ผมก็ไป Copy ลิงก์ไฟล์ลิงก์ธรรมดานี่แหละ จากนั้นเอามาวาง ปึ๊บนี่มันก็จะได้ ลิงก์เต็มๆมาแล้วคราวนี้ครบและเงื่อนไขที่เราได้ก็คือเราทำ2เงื่อนไขในการรับข้อความแล้วก็รับรูปภาพ จากนั้นกลับไปนี่ เปิดแท็บใหม่ดูก็ได้แล้วลองวางดูครับ แล้วกด enter ถ้าได้มันจะต้องเข้าไปแจ้งเตือน เป็นไง เห็นแล้วนะนี่มีการแจ้งเตือนแล้วเห็นไหม เมื่อกี้เราออกโทเค็นชื่อนี้ พารามิเตอร์ แล้วเราเอารูปนี้มาใส่ พอแค่เรา click link เท่านั้นเองมันก็ ส่ง notify แจ้งเตือนมาแล้วฮะง่ายไหมง่ายไหมสมมติว่าผมจะเปลี่ยนคำบ้างผมเปลี่ยนคำผมก็เลือกคำอะไรก็ได้นะสมมติว่าเอาเป็น hello รูปผมเปลี่ยน ไปหารูปใหม่เอารูปอะไรดีไปหาเว็บไซต์ที่เขา ไม่โดนรูปภาพลิขสิทธิ์แล้วกันก็ ชื่อว่าอะไรนะ Pix P I Pixabay ใช่ใช่ใช่นี่อันนี้คราวนี้ก็มาลองดูเอาสักอันหนึ่งสมมติว่าผมเอา หาภาพต้นไม้ที่สวยสักอันหนึ่ง มาสวัสดีตอนเช้านะผมก็ขี้เกียจนะผมอนุญาตคลิกขวาเลือก copy image address กลับมานี่ข้างหลังเราเห็นไหม ตรงข้างหลังพิกเนี่ยมันคือสิ่งที่เราอยากจะให้มันส่ง ภาพออกมาแล้วเราก็วางไปเลย ถ้าพร้อมแล้วก็แค่ enter เท่านั้นเองครับ เห็นไหม มาแล้วปึ๊บฮัลโหลพร้อมกับภาพ ออกมาแล้วครับตรงนี้ก็นึกความสนุกได้เลยนะครับว่าเราอยากจะแจ้งเตือนอะไรนะเราก็มาประกอบร่างลิงก์แล้วก็ click link เท่านั้นเองไม่ต้องมากังวลและว่า เราต้องไปเขียนโค้ดอะไรเยอะแยะเพียงโค้ดมีแค่นี้เองนะนี่แค่นี้เองนะครับ ไม่กี่บรรทัดเอง19บรรทัดนี่ผมก็เขียนแบบเคาะๆเว้นๆนะไม่ได้เขียนสวยงามอะไรนะก็19บรรทัดเองก็สามารถที่จะแจ้งเตือนออกไปได้แล้วนะเพื่อนๆตรงนี้ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูว่าเวลาที่เราประกอบร่างนะสิ่งสำคัญคือการประกอบร่างเป็นลิงก์ออกมาให้ได้นะครับ ว่าเวลาที่เราจะประกอบร่างเวลาที่เรา ทำตัว เว็บออกมาแล้วเนี่ยก็คือลิงก์เหมือนลิงก์เว็บเนี่ยแหละนะ ที่เรา deploy มาแล้วเนี่ยเชื่อมต่อด้วยอะไรเอ่ย ตามด้วย key key ก็คือสิ่งที่เราไปสร้างอยู่ใน โค้ด ส่วน value คือสิ่งที่เราจะไปเติมเอง เราสร้าง2เงื่อนไขไว้ก็คือแค่ข้อความแล้วก็รูปภาพจากนั้นเราก็หาลิงก์รูปภาพมาต่อท้ายเท่านั้นเองครับมันก็ส่ง ข้อมูลเข้าไปแล้วนะก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะกับใน คลิปนี้ลองไปประยุกต์ใช้ดูว่ามันประยุกต์ใช้เล่นอะไรได้บ้างนะ แล้วถ้าสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย โอเค ขอ stop ไว้กันนะ แค่นี้แหละ
เป็นยังไงบ้างครับ ไม่น่ายากจนเกินไปนะ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลย เราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความ เปลี่ยนรูปภาพได้ดั่งใจนะครับ เพียงแค่คลิกปุ๊บก็แจ้งเตือนออกไปทันที คราวนี้ง่ายสนุกและอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ในคอนเซปต์อย่างที่ผมเคยบอกนะว่าทำอะไรก็ได้ขอให้จบได้เพียงอยู่บนมือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นเองนะลองไปประยุกต์ใช้ดู ดีไม่ดียังไงคอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หรือใครประยุกต์แล้วเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนแล้วตอบโจทย์ตัวเองมากๆนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้ หรือจะเข้ามาในกลุ่มพูดคุยกันได้นะครับ ตรงนี้เรามีเรื่องราวและมีอะไรเทคนิคอีกมากมายนะ แต่แค่ว่ามันค่อยๆทยอยปล่อยออกมานั่นเอง ส่วนถ้าใครอยากที่อยากจะได้แบบคีย์ลัดเลยนะครับ แบบว่ารวดเร็วเลยนะ เรามีคอร์ส เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ ไป เป็นการ adapt ใช้เป็นการที่ ประยุกต์ในยุคตอนนี้นะความทันสมัยของตอนนี้ในความรวดเร็วแล้วก็สะดวกและง่ายทำยังไงนะครับ ตรงนี้เราเปิดคอร์สเอาไว้ให้ทุกท่านได้เข้ามาเรียนรู้กันนะครับ ยังไงวันนี้ก็คงจะฝากเนื้อหาสำหรับบทความไม่ใช่สิต้องไม่ใช่บทความเขาเรียกว่าเป็นวิดีโอในวิดีโอนี้เนาะฝากเรื่องราวนี้ไว้ด้วย ยังไงก็ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรามีเทคนิคอีกมากมาย แต่ดูจากเวลาแล้วก็น่าจะยาวมากนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ